วันนี้เรามาดูรูบิกตัวนี้กันดีกว่านะครับ DaYan GuHong Pro M นะครับผมจะเป็นรูบิกรุ่นใหม่ของ Dayan นั่นเอง ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ ก็คือ Spring แล้วก็ maglev ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเทียบให้ดูนะครับผมว่าทั้ง 2 เวอร์ชันทั้ง Spring และ maglev นั้นต่างกันยังไง โดยของ Dayan รุ่นนี้ก็จะมีพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกขนาดได้นะครับ มันจะมีทั้ง 54 55 แล้วก็ 56 นะครับผมสามารถไปเลือกตอนซื้อกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดอย่างนี้เลย นี่ข้างในก็จะมีใบเป็นวิธีการปรับนะครับผมรายละเอียดนะครับ ว่าข้างในมันปรับหรือทำอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งนะครับผม เป็นใบสอนวิธีการเล่นสูตร CFOP นะครับ ทั้ง S2L OL แล้วก็ POL ทั้งครบเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่คล่องก็มาอ่านใบนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็มาที่ตัวรูบิกนะครับผม นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกได้เลย รู้สึกมันผิวมันจะมันๆนิดนึง เหมือนจะน้ำยามันจะเยอะมากๆเลยนะครับ ทางโรงงานจะให้น้ำยาขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะเนี่ย ผิวก็จะออกเงาๆแบบนี้เลยนะฮะ Cutting Corner สามารถตัดได้ 45 องศาตามรูบิกรุ่นใหม่ๆ โอเค ถ้างั้นเราก็ต้องลองหมุนกันก่อนดีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถูกไหมโอเคนะผม เท่าที่ผมลองหมุนมา ผมก็รู้สึกว่ารูบิกตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหลวมๆนิดนึง แต่ว่ามันไม่ถึงกับสามารถป๊อปได้นะครับ มันหลวมๆแต่ว่ามันก็ไม่ป๊อปนะครับผม ส่วนมุมนี้ก็บิดค่อนข้างที่จะยากนะครับ ไม่น่าจะเกิด corner twist ระหว่างเล่นนะ ส่วนแม่เหล็กนี่ถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับ ส่วนความลื่นนี่ผมว่ากำลังพอดีเลยนะครับผมไม่ลื่นเกินไปไม่เหมือนกับโมยูนะครับ ที่มันตอนแกะกล่องมาใหม่ มันจะค่อนข้างที่จะลื่นและคุมยากนิดหนึ่งต้องไป lube อีกทีหนึ่งถึงจะสามารถเล่นได้ดีนะครับ แต่อันนี้ก็เหมือนเขาจะมีน้ำยามาให้นิดหน่อยนะครับ จากโรงงาน แต่ว่ามันก็ไม่ลื่นเกินไปนะครับผม แล้วก็ไม่ฝืดเกินไปด้วยกำลังพอดีพอดีนะครับผม ข้างในนะครับผมจะมีการปรับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมถ้าสังเกตตรงข้างในการปรับนะครับ มันจะมีเลขเขียนอยู่ แล้วก็มีลูกศรตรงกลางตรงนี้เห็นไหมครับ ชี้อยู่ว่ามันเป็นระดับอะไรนะครับ ซึ่งของโรงงานมันก็จะปรับไว้ให้ระดับ1นะครับ เมื่อกี้ผมลองหมุนดูนะฮะ สมมติถ้าผมจะลองหมุนเป็นระดับ 5 แล้วกันนะครับ ผมก็จะใช้นิ้วหมุนอย่างนี้เลยฮะ โอเคครับผม ตอนนี้สังเกตว่าลูกศรนี้ชี้ 5 นะฮะ ตัวนี้ก็จะแน่นๆขึ้นนิดนึงนะฮะ ถ้าจะเอาให้ดีเราก็ควรจะปรับทุกด้านให้มันเป็น 5 นะครับ มันจะได้ balance กัน โอเคนะครับ เป็น 5 หมดทุกอัน พอหมุนปุ๊บ มันก็จะรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นนะครับผม แบบนี้เลยนี่ เห็นไหม ตอนแรกผมสามารถแหวกมันได้มากกว่านี้นะครับ แล้วแต่คนนะครับผมว่าจะชอบแบบแน่นๆหรือว่าแบบหลวมๆที่มันเซตให้มานะครับ ต่อไปนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวของ Magnetic บวก maglev นะครับ รูบิคนะครับผม ตัวนี้รู้สึกเหมือนกันเลยนะครับผม ก็คือเหมือนจะมีน้ำยาเยิ้มๆออกมานิดนึงนะฮะ มันบางจุดก็จะเหมือนมีน้ำยาผิวลื่นๆแบบนี้ฮะ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะภายนอกนะครับผมดูจากผิวนะครับ ก็จะเหมือนกับตัวของ Magnetic ธรรมดาเลยนะครับ โอเค ดูจากภายนอกแล้วก็ไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหมุนลองดูว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ Cutting Corner ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ส่วนข้างในระบบปรับก็จะเหมือนกันนะฮะ โอเค ตัวนี้เป็นระดับ1ทั้งลูกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ระดับ1ทั้งลูก ตัวนี้เป็นของ maglev ตัวนี้เป็นของ Spring นะครับผม ตามที่รู้สึกได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเบากว่า ตัวนี้จะหนักกว่านะครับ ก็คือตัว maglev ก็จะหนักกว่าตัวสปริงอยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นแกนแม่เหล็กนะครับ แล้วก็อันนี้ยังเป็นสปริงอยู่ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกแบบหมุนนะผมเสียงมันจะเบากว่านะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าชิ้นส่วนมันจะหนักกว่านะครับผม เวลาหมุนก็จะรู้สึกแบบ โดยถ้าพูดว่า2ตัวนี้ต่างกันยังไงก็ผมสามารถพูดได้เลยว่าตัวสปริงอ่ะเบากว่าตัว maglev จะหนักกว่านะครับ ส่วนตอนหมุนน่ะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ตัว maglev จะเสียงเบากว่า ส่วนตัวสปริงจะเสียงดังกว่านะครับ ส่วนความลื่นนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม แต่ตัว maglev อาจจะลื่นกว่านิดนึง แต่แบบไม่เยอะนะครับ ถ้าชอบลูกแบบน้ำหนักเบาๆนะครับผมหมุนลื่นๆนะฮะ ก็ตัวสปริงก็ได้นะครับ แต่ถ้าชอบ maglev นะครับผมใช้แรงน้อย แต่ก็มันจะเบาไม่เยอะกว่าไอตัวของสปริงนะครับ แต่มันก็จะออกแนวแบบมั่นคงนะครับผม แต่ถ้าเป็นผมนะครับผมชอบไอตัว สปริงมากกว่านะผมชอบตัวค่อนข้างที่จะชอบตัวที่มันรูบิกที่มันเบานะครับ โอเคมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับผมระหว่างตัวสปริงกับตัว maglev นะ มีอะไรต่างกันบ้างนะครับผม มาที่ความเร็วนะครับผมสำหรับความเร็วนะต่างกันไม่มากนะครับผม แต่ตัว maglev อาจจะ รู้สึกว่ามันลื่นๆกว่านะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนจากสปริงเป็น maglev นะผมมันก็อาจจะลื่นกว่านิดนึงนะผม แต่สำหรับ Dayan ที่ผมลองมาดูนะครับ มันต่างกันไม่เยอะต่างกันไม่มากนะฮะ แล้วก็ส่วนความเร็วมันก็จะให้แบบ feel ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ตัวนี้จะให้แบบเป็นความเร็วไปเลยนะครับผม ส่วนไอตัว Dayan ของสปริงนะครับผมมันจะให้เป็นความเร็วแบบ หลวมๆนะครับ ส่วน Cutty Corner ผมมองว่าทั้ง 2 อันเท่ากันนะครับผม ต่างกันที่ความเร็วนิดหน่อยนะครับ ตัวน้ำหนักเนี่ยแน่นอนว่าสปริงนั้นน้ำหนักเบากว่า maglev แน่นอนนะครับผม ส่วนการปรับทั้ง 2 ลูกนะผมเหมือนกันเลยนะครับด้วยความที่มันเป็น ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับผมก็แค่เปลี่ยนจากสปริงเป็น maglev นะครับผมมันก็จะไม่ต่างอะไรกันมากนะฮะ โอเค โดยทั้ง maglev แล้วก็สปริงมันจะมีอยู่ 3 แบบอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนั่นคือมีขนาด 54 55 และ 56 มิลลิเมตรนะครับผม ใครสนใจนะครับผมสามารถสั่งซื้อที่ Shopee ร้าน QQ เลยนะครับผม หรือถ้าใครอยากจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใส่ไว้ให้นะครับผม ดีทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะผมต้องซื้อมาลองกันแล้ว ส่วนนี้ผมไปนะผม bye